เพื่อนวันนี้กินอะไรกันดี เฮ้ยทำไมแฝดสองคนนี้ถึงตัวติดกันจังวะดูดิ
ที่อยู่รัชกาลที่สองปะใครรู้เรื่องนี้มั่งอยากรู้เรื่องนี้ว่ะ
อยากรู้ใช่ไหม ตามมาสิ
Ladies and gentlemen, of all the acts I have presented before, it gives me the greatest pleasure to bring to you the Siamese Twins!
ฝาแฝดอินจันเป็นฝาแฝดคู่แรกของโลกที่ตัวติดกัน และใช้ชีวิตด้วยกันไปจนแก่ แถมยังมีลูกถึง ยี่สิบเอ็ด คนอีกด้วย เอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวพวกเราจะเล่าให้ฟัง เมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้ว เกิดฝาแฝดคู่หนึ่งชื่ออินกับจัน เกิดในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบห้า ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทั้งคู่เกิดในครอบครัวชาวไทยเชื้อสายจีนที่จังหวัดสมุทรสงคราม จันตัวเตี้ยกว่าหนึ่งนิ้ว ฉลาด หลักแหลม ขี้โมโห อินตัวสูงกว่าหนึ่งนิ้ว นิสัยใจเย็น สุขุม หลายคนอาจจะพอทราบนะคะว่าแฝดเนี่ยเขาจะมีหน้าตาที่เหมือนกัน แต่ว่าอินกับจันนอกจากหน้าตาจะเหมือนกันแล้ว เขายังมีตัวติดกัน โดยเนื้อระหว่างหน้าอกเนี่ยสามารถยืดหยุ่นจนเขาทั้งคู่หันข้างชนกันได้ค่ะ อินจันถือว่าเป็นฝาแฝดคู่แรกของโลกที่สามารถใช้ชีวิตเติบโตได้จนแก่ แตกต่างจากฝาแฝดคู่อื่นๆที่ตัวติดกันมักจะเสียชีวิตหลังคลอดได้ไม่นาน ตามกฎหมาย ณ ขณะนั้นทั้งคู่จะต้องถูกประหารชีวิต ด้วยความเชื่อว่าเป็นตัวกาลกิณี เพราะไม่เคยมีแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรไม่ดีเกิดขึ้น กฎหมายนั้นก็เลยถูกยกเลิกไป
เมื่อทั้งคู่อายุได้เพียงสองขวบ พ่อของเขาก็เสียชีวิตลงเหลือเพียงแต่แม่ ทำให้ฝาแฝดทั้งคู่นั้นช่วยเหลือแม่เท่าที่เด็กวัยนั้นจะทำได้ เช่น จับปลาขายน้ำมันมะพร้าว หรือว่าทำไข่เค็มขาย จนในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด นายโรเบิร์ต ฮันเตอร์ พ่อค้าชาวอังกฤษ หรือว่าที่คนสมัยนั้นเรียกว่านายหันแตร ได้นั่งเรือผ่านแม่น้ำแถวแม่กลอง และบังเอิญได้พบแฝดคู่นี้กำลังว่ายน้ำอยู่ ประหลาดใจ นายฮันเตอร์จึงคิดที่จะนำฝาแฝดคู่นี้ไปแสดงโชว์ที่สหรัฐอเมริกา จึงได้เข้าไปตีสนิทครอบครัวของอินจัน จนได้รับความไว้วางใจ
พออินจันอายุได้สิบแปดปี นายอาเบลกัปตันเรือ ซึ่งขณะนั้นได้เข้ามาทำการค้าในประเทศไทย ก็ได้พาทั้งคู่ออกเดินทางในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองสามเจ็ดสอง เขาใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด วันก็ได้เดินทางมาถึงเมืองบอสตัน และที่นี่เองเป็นที่ที่เขาทำการเปิดตัวเป็นครั้งแรก ก่อนที่จะออกเดินทางไปแสดงทั่วทั้งอเมริกาและยุโรป ซึ่งเอกสารบางฉบับบอกว่าเขาไม่ได้เริ่มที่เมืองบอสตัน แต่ตั้งหลักอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย หลังจากที่ทั้งคู่ตระเวนโชว์จนมีตังค์เก็บ เขาได้มาลงหลักปักฐานที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอเมริกานั่นแหละ
โดยมีอายุได้ ยี่สิบแปด ปี ก็ลงทุนซื้อที่ดินจำนวน สิบเอ็ด เอเคอร์ แล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อและเปลี่ยนสัญชาติเป็นอเมริกัน โดยชื่อว่า เอ็งชางบังเกอร์ ต่อมาทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวอเมริกันชื่อว่าซาร่ากับอดิเลด ซึ่งทั้งคู่ก็เป็นพี่น้องกันอีก พอมาถึงตรงนี้หลายคนก็อาจสงสัยว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไง คือสี่คนนอนอยู่บ้านหลังเดียวกัน เตียงขนาดใหญ่ ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นจนเวลาล่วงเลยมานานกว่าสามปี ทั้งคู่ก็ตัดสินใจว่าแบบนี้ไม่น่าโอเค เราแยกบ้านกันอยู่เถอะ ก็เลยสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆอีกหนึ่งหลัง โดยจะมีการผลัดเวรกันว่า สามวันแรกเนี่ยไปนอนที่บ้านภรรยาของอิน สามวันหลังก็นอนที่บ้านภรรยาของจัน ทำแบบนั้นอยู่เรื่อยๆจนพวกเขาเนี่ยมีลูกเต็มบ้าน
โดยลูกของจันเนี่ยมีสิบคนและลูกของอินมีสิบเอ็ดคนรวมกันก็เป็นยี่สิบเอ็ดคน เขาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศและก็มีความพยายามหลายครั้งที่จะผ่าตัดแยกร่างออกจากกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ทำอาจจะด้วยความปลอดภัยหรืออะไรหลายๆอย่าง อินจันหันมาทำเกษตรกรรมไร่ฝ้ายและซื้อทาสไว้ใช้งานถึง สามสิบสาม คน ถือว่าเป็นคนรวยมากๆ เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินก็คงจะเป็นที่ดินประมาณนั้น ไม่น่าล่ะ ถึงสามารถมีลูกได้ถึง ยี่สิบเอ็ด คน และจากบันทึกนะคะ มีการจดบันทึกเอาไว้ว่าจันผู้เป็นน้องเนี่ยจะมีอารมณ์หุนหันขี้โมโหชอบดื่มสุราเป็นประจำ ในขณะที่อินคนพี่นั้นมีนิสัยตรงกันข้าม สุขุมลุ่มลึกใจเย็นแล้วไม่ติดดื่มเหล้า และมีการเล่าขานกันว่าอินจันเนี่ยเขาเคยทะเลาะกับต่อยกันมาแล้ว และจันนิสัยของจันนี่แหละค่ะทำให้เขามีโรคหลายโรค จนวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองสี่หนึ่งเจ็ด จันก็ได้เสียชีวิตลงด้วยอาการหัวใจวาย ต่อมาราวสองชั่วโมงอินก็ได้เสียชีวิตตามลงไปด้วยในวัย หกสิบสาม ปี ซึ่งจากการชันสูตรรายการลงความเห็นของแพทย์สมัยใหม่ได้บอกเอาไว้ว่าสาเหตุที่ทำให้อินเสียชีวิตตามจันไปด้วยนั้นก็เป็นเพราะว่าทั้งคู่นั้นใช้ระบบไหลเวียนเลือดตรงช่วงอกด้วยกันนั่นเอง ปัจจุบันได้มีการสร้างอนุสรณ์อินจันและพิพิธภัณฑ์เรือไว้ที่จังหวัดสมุทรสงคราม
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แล้วยังเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์และซีรีส์อีกด้วย